สวัสดีครับ ผม Bundit Ungrangsee วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้ามาที่ Bundit Universe นะครับ ข้างหลังนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมา แล้วก็วันนี้ก็มี บัณฑิตช็อปก็เพิ่งเปิดไปเมื่อสองวันที่แล้ว แล้วก็มีห้องสัมมนาอะไรที่แบบ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผ่านให้ดูนิดหน่อยแล้วกันนะครับยังไม่ได้ full scale เอาช้าๆ ตรงนี้ก็เป็นบัณฑิต ห้องห้อง ห้องคล้ายๆ Carnegie Hall นะครับ เป็น Carnegie Hall ของสัมมนานะครับ จริงๆ วันนี้เนี่ยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็น genius นะครับ แต่นำเที่ยวนิดหน่อยก่อน ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ อ่า นี่ก็ ช้าๆ แล้วกันนี่ให้เห็นบัณฑิตช็อปนิดหน่อยนะครับ บัณฑิตช็อปข้างในก็มีผลงานของผมทุกอย่างมารวมที่นี่นะครับ แล้วก็มีห้อง มี ต้นไม้เขียวๆ ผมเป็นคนรักต้นไม้นะครับ ก็มีต้นไม้เขียวๆเต็มไปหมดเลยตรงนี้นะครับแล้วทีมงานอะไรก็มานั่งลูกศิษย์บางคนก็มานั่ง ชิวๆกันนะครับ วันบางบางใน ในบางวันเราก็มี volunteer มี อะไรอะ volunteer แปลว่าอะไรภาษาไทย อาสาสมัคร <laughs> อาสาสมัครนะครับ โอเค วันนี้จะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องของ genius วิธีทำไงให้เราเนี่ยเป็น genius หรือเป็นอัจฉริยะนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะ คุณรู้ไหมว่า เราเนี่ยเกิดมาก็เป็น genius อยู่แล้ว เราทุกคนเนี่ย เหมือน มีทองคำอยู่ในตัว นะครับ แต่ว่าปัญหาคือเด็ก พอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราเป็นเราเป็นเด็กใช่ไหมเกิดมาก็เป็น genius อยู่แล้วนะครับ อย่างที่ไอน์สไตน์บอก แต่โตมาเนี่ยเราถูก process หรือกระบวนการดึง genius ออก ดึงดึงความเป็นอัจฉริยะออก เดี๋ยวผมจะ ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ผมชอบคำคำหนึ่งของ R. Buckminster Fuller นะครับ R. Buckminster Fuller เนี่ยเป็นอัจฉริยะยอมรับกันทั่วโลกว่าเป็นอัจฉริยะนะครับ ชาวอเมริกัน ผมจะบอกว่าเขาบอกว่าเด็กทุกคนเกิดมาเป็นอัจฉริยะ แต่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จากทุกหมื่นคน จะถูกผู้ใหญ่ถอดอัจฉริยภาพทันที ด้วยความพลาดพลั้ง หมายความว่า ผู้ใหญ่เนี่ยพยายามเอาความคิดกรอบความคิดของเขาเนี่ยใส่เข้าไปในเด็ก แต่จริงๆเด็กเนี่ยมันมีมีมีความรู้อยากรู้อยากเห็นนะครับ มีความอยากรู้อยากเห็น มีความ ความคิดที่ต่างอยู่แล้ว แต่ เจอผู้ใหญ่ ถอดดึงออกหมดต้องทำอย่างง้นต้องทำอย่างนี้ ต้องทำตามกฎ ต้องทำตามระบบ ต้องทำตามโน้น ต้องทำตามนี่ น่าเบื่อสุดๆนะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาให้เคล็ดลับสัก สองสามข้อนะครับ เกี่ยวกับทำยังไงที่จะ ปลดไอ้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 กรอบความคิดออกไปเนี่ย แล้วคุณเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็นอัจฉริยะในเวลารวดเร็วนะครับ มันไม่เกี่ยวกับการท่องจำนะครับ ไม่เกี่ยวกับการท่องจำไม่เกี่ยวกับการศึกษา จริงๆมีการศึกษาน้อยกว่า ผมว่าเป็นเรื่องดีด้วย เพราะว่าคุณไม่เจอระบบของคนอื่น ไม่เจอกรอบความคิดของคนอื่น บางทีคนเรียนเยอะไปเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ช่วยนะครับ ผมเอ่อผมมีคนชวนให้ผมไปเรียนด็อกเตอร์ แถมเงินให้ด้วย ผมยังไม่ไปเลยตอนจบปริญญาโทนะครับเดี๋ยว มีมีข้อหนึ่งที่อยากจะแถมให้นะครับเอ่อ อาบัคมินสเตอร์ฟูลเลอร์เหมือนกันบอกว่าทุกคนเป็นอัจฉริยะหมด เพียงแต่บางคนบอบช้ำน้อยกว่าในช่วงเออบอบอบช้ำเยอะกว่านะครับบอบช้ำเยอะกว่าในช่วงวัยเด็ก จึงดึงอัจฉริยภาพของตัวเองออกมาไม่ได้นะครับพูดง่ายๆคือ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเราเอ่อพ่อแม่บางคนไม่ไม่ทำให้เด็กบอบช้ำคือพยายาม allow หรือหรืออนุญาตให้เขาเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ใช่ไปห้ามโน่นห้ามนี่อะไรก็ห้ามไปหมดนะครับผมเห็นเห็นหลายคนพ่อแม่หลายคนเนี่ย แบบบางเรื่องบางเรื่องไม่เห็นจำเป็นต้องไปห้ามทำไมต้องไปตีกรอบซะเด็กไม่กล้าทำอะไรเลยไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีแต่ความกลัวนะครับ เราต้องการให้เด็กของเราเนี่ยเป็นคนกล้ากล้าคิดกล้าคิดต่างนะครับโอเควันนี้จะให้เคล็ดลับไป สองสาม ข้อนะครับข้อแรกก็คือว่า คุณ จะต้องเอ่อ จูนสมอง กับ genius หมายความว่าอะไร อัจฉริยะเนี่ยมี character อย่างหนึ่งคือมีความ คิดสร้างสรรค์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะ ท่องจำอะไรบางอย่างแล้วคือเรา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 อยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยคุณจะเจอ การท่องจำเยอะๆนะครับเราจะถูก train โหเรียนพิเศษกันใหญ่เลยท่องจำคราวนี้มันติดนิสัยละนะครับติดนิสัยเราโตขึ้นมาเนี่ย มีแต่การเรียนรู้แต่การท่องจำคิดว่าการท่องจำเยอะๆคือการเป็นอัจฉริยะไม่ใช่การคิดสร้างสรรค์การที่คิดต่างออกไปการที่มองอะไรเห็นอะไรใหม่ๆนะครับคุณรู้ไหมว่าเคล็ดลับอย่างหนึ่งคืออะไร คือการหาทางที่ง่ายกว่า หาทางที่ง่ายกว่าทุกอัจฉริยะทุกคนเนี่ยจะมี character อย่างหนึ่งคือว่าจะถามตัวเองดังนี้นะครับว่า ทำยังไงวะที่มันจะถึงเป้าได้ง่ายกว่านี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะเจอระบบเจอโน่นนี่กฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เชื่อไปแบบนั้นอะว่าต้องมีแบบนี้เท่านั้นถึงจะทำได้นะครับโอเค อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อกี้นี้ที่ข้อหนึ่งนะครับก็คือการ หาถามคำถามตัวเองว่าทำยังไงที่มันจะง่ายกว่านี้ทำยังไงที่จะให้ถึงเป้าได้เร็วกว่านี้ง่ายกว่านี้จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยความ สิ่งที่คนเรียกว่าความขี้เกียจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เป็นเคล็ดลับข้อสองเวลาคุณ ความขี้เกียจเนี่ยมักจะเป็นต้นเหตุของความ คิดสร้างสรรค์เสมอนะครับไม่ว่าคนที่คนที่อยากบินเนี่ยก็เพราะว่ามันขี้เกียจเดินแล้วอ่ะหรือว่าคนที่มีอยากมีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เพราะขี้เกียจมานั่งคิดอะไรซ้ำๆเนี่ยก็ช่วยให้เครื่องมือมันคิดคิดไปแล้วกันไอ้เรื่องเรื่องที่มันซ้ำๆซากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ซ้ำๆซากๆเป็นต้นเหตุของความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นอย่ารังเกียจคำว่าขี้เกียจ แต่ว่าเราขี้เกียจแบบสร้างสรรค์ไงจริงๆคำว่าขี้เกียจเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องคำกลางๆมันไม่ใช่เป็นคำน่าเกลียดนะมันเป็นคำกลางๆแต่มันออกแสดงออกมาได้หลายแบบแสดงออกมาเป็นแบบว่า ดีหรือไม่ดีก็ได้ไม่ดีก็คือแบบไม่ทำอะไรเลยอยากแต่อยากจะอยากจะได้สิ่งนั้นแต่ไม่ทำอะไรเลยอยากจะได้เงินแต่นั่งอยู่บ้านเฉยๆขี้เกียจกิน ขี้เกียจเอ่อนั่งกินนอนกิน แต่ว่าถ้าคุณขี้เกียจแบบมีความคิดสร้างสรรค์คือ ถามคำถามฉันจะถึงเป้าได้ไง ด้วยวิธีที่ง่ายกว่านี้ ด้วยวิธีที่ไม่ซ้ำๆซากๆนะครับ สรุปก็คือข้อสอง ถามตัวเองว่าจะถึงเป้าได้ไง ด้วยวิธีที่ ง่ายที่สุดและไม่ซ้ำซาก จะทำให้ซ้ำซากนี้มัน automatic ได้ยังไงนะครับ ในสมัยนี้คุณมีโหเดี๋ยวนี้มีซอฟต์แวร์มีใช้อินเทอร์เน็ต ใช้แอป ใช้อะไรเนี่ยทำให้การค้าการขายหรือการทำทุกอย่างนี่มันง่ายไปหมดนะครับ คุณต้อง take advantage หรือเอาประโยชน์จากมัน สุดท้ายนี้ก็ผมจะอยากจะ อยากจะฝาก audio ชุดนี้นะครับ ผมบอกว่ามันดีมากเลย มันเยี่ยมสุดๆเลย มันชื่อว่าจูนสมองกับ Genius นะครับ ผมออกแบบมาวิธีที่คุณเนี่ยจูนเข้ากับ จูนจูนเข้ากับมันสมองอย่างอัจฉริยะแบบโมซาร์ทหรือ ไอน์สไตน์เลยนะครับ ทำยังไงอ่ะเพราะว่าคนแบบนี้เนี่ยเขาอยู่ในคลื่นสมองแบบอัลฟาคลื่นสมองอัลฟาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดสร้างสรรค์ได้ง่ายขึ้นนะครับเรื่องเรื่องนี้ผมรู้มานานแล้ว คลื่นสมองแบบอัลฟาเนี่ยมันเป็นคลื่นช่วงประมาณที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เคาะต่อนาทีนะครับเป็นช่วงคลื่นคลื่นสมองที่เราคิดอะไรได้ง่ายไอเดียจะมาถึงเราได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็เลยออกแบบมาให้คุณสามารถใช้ได้ง่ายๆนะครับในนี้มี ทั้งทั้งสอนวิชาวิธีการนั่งสมาธิ เพื่อที่ให้คุณเข้าสู่คลื่นสมองแบบอัลฟาเรียนอะไรก็จำได้ง่ายขึ้นนะครับ มันดีมากเลยสามารถหาได้ที่ bundit dot org นะครับ b u n d i t dot org นะครับ slash audiobook a u d i o b o o o k นะครับ bundit dot org slash audiobook สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกคนนะครับให้รักกันเยอะสวัสดีครับ